สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบกะเดเช่นเคยนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้าเจี๊ยบพามากินเมนูนี้เด้อพี่น้องปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะพี่น้องโอ้โหต้มตัวบักใหญ่เลย <laughs> ใส่ผู้เดียวคือเก่าอะแล้วก็นี้เด้อพี่น้อง อันนี้แจ่วเนาะเป็นแจ่วแล้วก็มีผักลวกพี่น้อง บรรยากาศกับตอนเช้าเนาะมันฝนมันอีตกเนาะพี่น้องเอ้ยเช้าเนี่ยอืมมาเด้อผู้เอางานผู้สาวงานน้องมากินข้าวกับน้าเจี๊ยบกัน ใส่ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆคือเก่านะมะต้องว่าอย่างมากมายหรอกพี่น้อง อืมเสียงลูกเต้าก็ดังจักหน่อยเนาะเสียงรถเสียงลายดังจักหน่อยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อมากินกันเลยเฮาอืมอืมอืมพี่น้องอืมอ้ายเป็นหัดต้มใหม่ๆนัวๆเลยพี่น้องอืมว้าวอืมฮ้อนก็ฮ้อนนะอืมโอ้ฮ้อนอืมเนาะกินกับเจียวต้องใส่พริกอะพริกผงบ่ต้องใส่ใส่กับเจียวนี่หรออืมอืมแซ่บอืมผักลวกอืมเข้ากันแฮงกับบรรยากาศฝนตกเจียวกับเผ็ดๆโอ้โหเผ็ดแซ่บๆเจียวนี่มีคนทำมาฝากน้องน้อง
แม้ปลาดุกไม่จะเล่นได้สองตัวไปเลยโยม
อืม
รถมา
ตัวบักเลอร์เลย
ตัวที่มาฝาก
อืมอืมมีคนทำมาฝากน้องน้องเจียวผักลวกมีแค่เจียวกับผักลวกก็แซ่บแล้วพี่น้องเขาข้าวบ้านเขาอืมดีมื้อนี้ได้ปลาดุกมาปลาดุกตัวบักใหญ่เลยน้ำใส่น้ำบายพดหกวะน้ำมันโอ้แซ่บแห้งพี่น้องเจ้าเจ้านี่เด้อพี่น้องคุยเอาคุยเจียวมันก็เจียวอืมอืมเดี๋ยวอืม